สวัสดีค่ะลูกค้าทุกท่านวันนี้นะคะทางร้าน ซี จี เอส กลับมาแนะนำตัวอุปกรณ์อีกครั้งหนึ่งนะคะ อุปกรณ์ตัวนี้เนี่ยเป็นเครื่องตัดสายอัตโนมัตินะคะ Auto Cutting Machine ตัวนี้ยี่ห้อ JEMA รุ่น JM หนึ่งหนึ่งศูนย์ แอล อาร์ นะคะสำหรับทางผู้ประกอบการหรือว่าลูกค้าท่านไหนกำลังมองหาตัวเครื่องที่มีราคาย่อมเยาวใช้ต้นทุนไม่สูงและสามารถทำงานได้หลากหลาย ตัวนี้เป็นอีกหนึ่งตัวที่ทางร้านแนะนำ
นอกจากเทปเวลโก้แล้วก็วีราเน่แล้วมันตัดอะไรได้บ้างคะ
จริงๆ สามารถทำได้อีกหลายอย่างเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพวกเชือกรองเท้าหรือว่าเชือกกางเกงเนาะรวมไปถึงตัวที่เป็นพวกเทปก้างปลาต่างๆ เดี๋ยววันนี้ทางทีมพาไปชมด้วยค่ะว่าผลิตภัณฑ์หรือว่าชิ้นส่วนอื่นๆ ที่สามารถตัดได้ตามตัวอย่างเนาะมีอะไรบ้างนำเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าวิธีการใช้งานวิธีการตั้งค่าแล้วเวลาที่ตัวเครื่องเขาตัดอ่ะเขามีการทำงานยังไง เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะสำหรับวิธีการใช้ตัวเครื่องนะคะจะมีตัวสวิตช์ power ก็คือกดปุ่มตรงนี้ได้เลย อีกส่วนหนึ่งที่เป็นสวิตช์เหมือนกันเนี่ยตัวนี้เป็น hot switch ค่ะเอาไว้สำหรับกรณีที่เราต้องการตัดแบบที่ใช้ความร้อน ทีนี้เวลาที่เราเปิดเครื่องมาแล้วค่ะ ลูกค้าจะเห็นว่ามันจะขึ้นเป็นตัวเลขเก้าตัวนี้ก็คือเครื่องอ่ะกำลังทำงานอยู่เนาะแล้วถ้าสมมติว่ามีตัวเลขค้างไว้ก็คือตัวที่เรากำลังตัดใช้งานอยู่ปัจจุบันอ่ะคือจำนวนเท่าไหร่มันจะขึ้นค้างไว้ที่หน้าจอตัวนี้ แต่ถ้าสมมติเปิดมาแล้วเราไม่ได้ตัดทิ้งไว้มันก็จะขึ้นเป็นเลขศูนย์ทั้งหมด ทีนี้ถ้าเราต้องการที่จะมาปรับตั้งค่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ speed ความยาวหรือจำนวน มีวิธีการก็คือเราจะกดตัวนี้ค่ะหนึ่งครั้ง ครั้งแรกที่เรากดช่องแรกตรงนี้เนาะมันจะขึ้นเลขหนึ่งตัวเลขหนึ่งตรงนี้ขึ้นคู่กับไฟสีเหลืองตรง speed ก็คือความเร็วที่เราจะมีการปรับตั้งค่า เราสามารถปรับเพิ่มหรือว่าปรับลด speed ได้ ซึ่งปัจจุบันแล้วอะค่ะ ถ้าเป็นทางทีมแนะนำก็จะอยู่ที่ประมาณความเร็วประมาณสี่หรือห้าเนาะก็เพียงพอแล้วที่เราจะทำงาน ความเร็วสูงสุดอยู่ที่เก้าค่ะ ส่วนอันถัดมาค่ะ ถ้าสมมุติเราตั้ง speed ได้ความเร็วที่ต้องการแล้ว เราสามารถตั้งความยาวของชิ้นงานที่เราต้องการตัดเนาะ โดยที่เวลาลูกค้าปรับค่ะหน่วยเนี่ยมันจะเป็นมิลนะคะ ถ้ากรณีที่ลูกค้าต้องการ สิบห้า เซนก็เท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลก็จะทำการปรับตั้งค่าแบบนี้ ทีนี้เวลาปรับตั้งค่าค่ะ มันจะมีปุ่มที่ลูกค้าจะต้องใช้งานหลักๆเนี่ยอยู่ประมาณ สี่ ปุ่ม ปุ่มแรก เวลาที่เราต้องการที่จะปรับตัวเลขท้ายเนาะหรือว่าหลักหน่วยเราก็จะใช้วิธีการให้ไฟกระพริบที่ตัวเลขตัวท้าย แต่ถ้าเราต้องการจะปรับเช่นเราต้องการ สิบ เซน เราจะทำการขยับด้านนี้ค่ะ ปุ่มซ้ายขวามาตามหลักที่เราต้องการ หลักที่สองถ้าเราต้องการปรับลดลง เราก็ใช้วิธีกดปุ่มที่เป็นลูกศรลง อย่างอันนี้มันกลายเป็น หนึ่งร้อย มิลเท่ากับ สิบ เซนเรียบร้อยแล้ว ถ้าเราตกลงกับขนาดเท่านี้เราก็ enter หนึ่งครั้ง ถัดมาค่ะมันจะขึ้นที่เลขสามเนาะหรือว่าจำนวน คิว ที วาย คิว ที วาย เนี่ยย่อมาจาก quantity หรือว่าจำนวนที่เราต้องการ อย่างเมื่อสักครู่นี้ค่ะที่เราเห็นเราเปิดหน้ามามันค้างว่าเราตั้งค่าไว้ที่ ยี่สิบ ชิ้น ถ้าเราต้องการปรับเราขยับหลักมาเป็นหลักที่สอง ปรับตัวเลขลดลง ก็จะได้เท่ากับจำนวน สิบ ชิ้น แล้วก็กด enter หนึ่งที เขาก็จะขยับไปที่หลักถัดไปนะคะ ตัวนี้ตัวที่ สี่ เป็นเรื่องของการกำหนด compensate กรณีที่ลูกค้าตัดอะไรที่มันมีความยืดหยุ่นมากๆค่ะ เช่นพวกยางยืดต่างๆเนี่ย มันจะมีค่า compensate ที่ลูกค้าจำเป็นที่จะต้องคำนวณเพิ่มเข้าไปด้วยเนาะ แต่เนื่องจากว่าชิ้นงานที่เรากำลังสาธิตเป็นวีราเน่ค่ะ เราไม่ได้ต้องการให้มันมีค่าความเคลื่อนเลย เราก็สามารถปรับแล้วก็ให้มันเป็นศูนย์ได้เช่นเดียวกัน แล้วก็กด enter ไป ส่วนอันที่ ห้า อันสุดท้ายค่ะ อย่างที่บอกไปว่าเรามีฟังก์ชันไม่ว่าจะเป็นการตัดร้อนหรือว่าตัดเย็น กรณีที่ลูกค้าเปิด hot switch แล้วต้องการตัดชิ้นงานที่ใช้ความร้อน เราจำเป็นที่จะต้องมาตั้งฝั่งที่เป็นฟังก์ชันที่ ห้า ด้วยเพื่อเพิ่มความร้อนเข้าไป แต่อันนี้เราไม่ได้ใช้งานเราก็กด enter ได้เลยค่ะ แล้วก็สามารถทำการกด start เพื่อให้เครื่องเนี่ยเริ่มทำการตัดตามที่เราตั้งค่าไว้ได้เลย อย่างที่ลูกค้าเห็นว่าพอมันตัดเสร็จมันจะบอกจำนวนชิ้นที่ได้ ข้อดีของตัวนี้ก็คือเวลาที่สมมติว่าลูกค้ามีกล่อง หรือว่ามีตะกร้าเก็บเอาไว้ ลูกค้าสามารถนับจำนวนได้ด้วยว่าสินค้าที่เราตัดแล้วมันตรงกับที่เราอ่ะมีการระบุไว้หรือเปล่า เวลาที่ลูกค้าเอาไปเย็บชิ้นงานต่อจะได้รู้เลยค่ะว่าชิ้นงานที่เราจะเอาไปทำต่อได้คือจำนวนกี่ชิ้น อันนี้คือวีราเน่ที่เราตัดไปนะคะ เดี๋ยวเราลองมาวัดกันค่ะ เราเอาไว้ตรงจุดที่เป็นศูนย์ถึงหนึ่งร้อยเพราะเราตั้งไว้หนึ่งร้อยเนาะ ก็จะได้แบบนี้พอดีเลย
ร้อยเป๊ะๆเลยอ่ะ
เราก็จะเห็นว่าปลายทุกอันคมกริบเลยนะคะ ค่ะ อันนี้คือตัวอย่างชิ้นงานบางส่วนเนาะที่เราตั้งค่าเราก็ตัดไปสำหรับลูกค้าท่านไหนที่มีชิ้นงานประมาณนี้หรือว่าตามตัวอย่างที่ทางร้านขึ้นให้ตั้งแต่ตอนต้นเนี่ยหรือไม่แน่ใจจริงๆว่างานที่ต้องการสามารถตัดได้ไหมความยาวที่ต้องการสามารถตัดได้ไหมหรือว่าทำด้วยวิธีไหน สามารถทำการปรึกษาเราได้ทุกช่องทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ไลน์ แอดหรือว่า แฟนเพจ Facebook นะคะรวมไปถึง YouTube วันนี้ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้ ยังไงวันนี้ทางทีมต้องขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่ติดตาม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามพวกเราด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมและอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอดีๆจากทางช่องของเราด้วยนะคะขอบ